สำหรับโจทย์ข้อนี้เราจะให้ z เท่ากับ a บวก bi เพราะฉะนั้นจากสมการ z กำลังสองบวกค่าสมบูรณ์ z ลบสองส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ z สังยุกต์ลบสองเท่ากับสี่บวก สี่ ไอ เนี่ย เราจะแทน z คือ a บวก bi เข้าไป ดังนั้น z สังยุกต์ก็ต้องเป็น a ลบ bi หลังจากนั้นก็ใช้สูตรพีทาโกรัสกันออกมาเราก็จะเห็นมันว่ามันตัดกันได้หนึ่งใช่ไหม z กำลังสองก็เลยกลายเป็นสามบวก สี่ ไอ คราวนี้เราต้องไปหา z กำลังหนึ่ง z กำลังหนึ่งก็เลยกลายเป็นบวกลบ รูทสามบวก สี่ ไอ เขาให้เราไปใช้สูตรใช่ไหม z ก็คือบวกลบ square root r บวก x ส่วนสองบวกกับ root r ลบ x ส่วน สอง ไอ โจทย์ข้อนี้ r เนี่ยมันเป็นห้า เพราะว่ามันมาจาก root สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองก็ได้ห้าใช่ป่ะ x ก็คือสามคือข้อนี้ค่า y มันมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะนั้นก็ต้องเลือกใช้เครื่องหมายบวกอยู่แล้ว เพราะว่าค่า y มันคือบวกสี่ r คือห้า x คือสามก็คิดเลขกันออกมานะ ก็ได้สองเครื่องหมายใช่ป่ะ คราวนี้เราต้องมาเช็คดูว่าเครื่องหมายไหนเนี่ยที่โจทย์ต้องการ ก็เลยมาเช็คว่าถ้า z เนี่ยมันเท่ากับลบสองลบ i จาก re z ลบสาม i m z มันก็จะต้องได้ re ก็คือส่วนจริง in ก็คือส่วนจินตภาพ ก็จะได้หนึ่ง อันนี้ถือว่าถูกต้อง เพราะว่าโจทย์เขาให้มาว่ามันเป็นหนึ่งใช่ไหม เพราะนั้น z เท่ากับลบสองลบ i เนี่ยใช้ได้ คราวนี้มาเช็คอีกเครื่องหมายหนึ่ง ถ้า z เท่ากับสองบวก i จาก re z ลบสาม i m z ก็จะได้เป็นสองลบสามคูณหนึ่ง ก็ได้ลบหนึ่ง อันนี้ผิดแล้ว ใช้ไม่ได้ เพราะว่าโจทย์เขาให้มาเป็นหนึ่งใช่ไหม เพราะนั้นตัวนี้เครื่องหมายบวกก็จะไม่ใช้ ตัดทิ้ง โอเค รู้แล้ว ค่า z รู้แล้ว ก็ไปหาสิ่งที่โจทย์ถามนะ โจทย์ถาม z ลบ z สองหารด้วยห้ารูทสองทั้งหมดยกกำลัง สองพันสิบเจ็ด ตรงนี้เนี่ยเราก็จัดการแทนค่า z เข้าไปนะ z ก็ต้องเป็นลบสองลบ i ส่วน z กำลังสองเนี่ยต้องเป็นสามบวกสี่ i ทั้งหมดหารด้วยห้ารูทสองแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังด้วย สองพันสิบเจ็ด ก็คิดเลขในวงเล็บออกมาให้เรียบร้อยก่อนยกกำลัง สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็แยกกันออกมา แล้วก็ห้าเนี่ยก็ตัดกัน แล้วเนื่องจากว่ายกกำลัง สองพันสิบเจ็ด เป็นเลขคี่นะ ก็ดึงเครื่องหมายลบออกเลยอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คราวนี้ ยกกำลัง สองพันสิบหก เนี่ย เราเอามันมายกกำลังสองก่อน แล้วทั้งหมดก็จะยกกำลัง หนึ่งพันแปด ตามหลัง ก็ หนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มันจะได้ออกมาเป็น สอง ไอ ใช่ไหม แล้วก็รูทสองถ้ายกกำลังสองก็กลายเป็นสอง ทั้งหมดยกกำลังด้วย หนึ่งพันแปด แล้วก็คูณกับ หนึ่งบวก i ทั้งหมดหารด้วยรูทสอง เพราะฉะนั้น หนึ่งพันแปด เนี่ย ก็ ก็จะได้อย่างนี้ออกมานะ ยกกำลัง หนึ่งพันแปด ถ้าเอาสี่ไปหาร หนึ่งพันแปด มันจะได้ เศษศูนย์ ก็คือหารลงตัว เพราะฉะนั้นมันจะได้หนึ่ง แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ก็ได้คำตอบมาแล้ว ก็คือเอารูทสองคูณเศษคูณส่วนจัดรูปอีกทีหนึ่ง อ่ะก็เลยตอบตามนี้นั่นเองนะ